สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บุฟเฟ่เฮีย
วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันถอดรหัสใบ้คำเว้ย
เฮ้ย
เล่นเกมนี้กับกูอะอยู่ทีมกูไม่แพ้หรอกอยู่กับกูทั้งคนไม่รักไม่ฮึบนะเว้ย
เฮ้ย
เพราะว่ามี
แบรนด์ซุปไก่สกัดโอ้
โอ้ ยไอ้เหี้ยแสงบึ้งบึ้งมาตรงนี้แล้ว
กลับหัวกลับหัวกลับหัว
เฮ้ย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  เออ
นี่นี่
อะไร
ไอเนี้ยไอเนี้ย
โอ้โหเฮีย
ไอเนี้ย
ไอเนี้ยไอนี่ไอนี่ไอนี่บอล
เนี่ย ใช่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 
นี่ทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้
ใช่ใช่ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
บุฟเฟ่เฮีย
เนี่ยนาน
โอ้ห่างหายกันนานๆเลยไม่ได้ถ่ายกันเลยเนี่ยนานๆเรามารวมตัวครับ
ใช่ กลับมาแล้ว
เออพูดเลยพูดเลยพูดเลย
มันเริ่มแล้วมาสังเกตก็ยืนตัวกลางตัวเด่นด้วยอ่ะ
มึงยืนตรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บยินดีต้อนรับสู่รายการบุฟเฟ่เฮีย
บุฟเฟ่ วันนี้เราจะมาทำการแข่งขันถอดรหัสใบ้คำเว้ยเป็นการใบ้คำสุดโหดที่ต้องใช้ทั้งหัวคิดและพลังร่างกายกูว่าวันนี้มึงแพ้แล้วทรงมึงเงี้ยมึงกลับไปไป
เฮ้ย มึงสู้ไม่ไหวหรอก
ชี้ใคร ชี้แป๊บหรือชี้กู
มึงอะ
ไอ้แป๊บกลับไปไป
มึงกลับไปดิมึงกลับไปดิมึงกลับไปดิ
ไม่ยอมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมอ่ะคุยกันดิ
เกมมันจะเล่นกันเป็นคู่เรามีห้าคนจะจับกันเล่นยังไง
จะจับกันแล้วยังไงอ่ะ
เล่นยังไง
เดี๋ยวเราหาทีมงานเนี่ยมาคนหนึ่ง
อ่าอย่างนี้สิ
ไอ้นี่
ให้ครบคู่
นี่
อ่ะอันนี้ได้อย่างนี้ได้
ให้ครบคู่ ใช่
อะไร
เฮ้ยมึงรีบจับคู่แล้วเล่นเลยกูจะอยากไปนอนแล้วกูไม่ไหว้
โอ ยเล่นมุกก่อนเล่น
เออ
แป๊บเดียว
มุกก่อนจี้หน่อยบอลจี้ลองลองยิงมุก
นอน
ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสิชั้นละสิ
มึงมึงมึงเป็นอะไรทำไมมึงเพลียไปทำอะไรมา
โอเค
เมื่อคืนไม่นอนไง
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร ได้ข่าวดู TikTok
ดู TikTok เล่นแอปเปิดผมติดโซเชียลไงแล้วพอดูแล้วมันหยุดไม่ได้ไงดูแล้วมันดูเยอะอะ
ดูอะไรคลิป TikTok ล่าสุดดูดูอะไร
ผู้หญิงเต้นอะ
เพลงอะไร
เพลงอะไร
เออบอบดีดีอะไรแจ๊ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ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 
เพื่อไม่การเสียเวลากูว่าเราจับคู่เล่นกันเลยว่ะเดี๋ยวกูไม่ไหวแม่งเพลียวันนี้
และคนหนึ่งเราจะ
เดี๋ยวเราเอาทีมงานมาแต่กูว่าอาการอย่างเงี้ยกูว่ามึงต้องต้องฮึบหน่อยเพื่อนนี่ แบรนด์ซุปไก่สกัดช่วยมึงได้ดื่มปุ๊บพลังมาปั๊บเมื่อต้องฮึบต้องกรึบแบรนด์
สักหนึ่งฮึบ
ทั้งหนึ่งฮึบเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
เออเอา ฮึบหน่อยเพื่อนเร็ว
อึ๊บ เป็นไง
เฮ้ยตอบปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บเฮ้ยหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูดตูดตูดหัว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 แดงไหล่แม่งเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหชงเองเล่นเองเลยเหรอ
เอออิตรดุษอุตรดิตถ์เชียงใหม่
โอ้ย
ใช่เมีย
ทางเรียงเรียงรายเออ
แขนซ้ายใช่ไหม
แขนขวา
โอ้โห
นี่ หัวแล่นแล้วมันรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋า
อ่า
เล่นเกมเลยไหม
กูว่าเอาออกเลยดีกว่าถ้ากระปี้เปล่าขนาดนี้มาโอ้น้อย
โอเค ออก
อ่าได้แล้ว
ไง
ตอนนี้คู่ที่ได้
เวนชีเดนคู่เวนชีเดน
ไม่ทุนไม่ทุน
ไปดูเลย
ไอ้คนไม่ทุนไม่ทุน
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หมักอะไล่หมักอะ
เราพิวแล้ว
ไอ้มาหาหาหาน้องทีมงานมาเลือกเลยเลือกใคร
เลือกมาคนหนึ่งคนที่คุณดูโง่เฮงแล้วว่าจะมาช่วยทีมคุณให้ชนะในเกมแข่งขันที่ค่อนข้างสุดโหดกับผู้แข่งเข้าแข่งขันที่สุดยอดจะเก่งสมองระดับเซียนเพชรยอดมงกุฎ
ขอนารถตู้ครับ
เอางี้ไอ้หมักมันอาจจะยังไม่รู้กติกาปะพวกเราไปดูกติกาก่อนไหมจะได้รู้ว่าควรจะเลือกใคร
อ๋อได้ได้ได้
เออได้ได้ได้
ได้ได้ได้
ไปดูกติกากันครับ
กติกาเกม ถอดรหัสภาพ เกมจะเล่นเป็นคู่ คนหนึ่งเป็นคนทาย และอีกคนหนึ่งเป็นคนใบ้สำหรับคนที่ใบ้จะต้องเล่นฮูลาฮูปไปด้วย โดยแต่ละคู่มีเวลาเล่น ห้า นาที มีทั้งหมด หก ภาพ ต้องใบ้แต่ละภาพห้ามข้าม ถ้าข้ามจะต้องเสียหนึ่งคะแนน คู่ไหนทำคะแนนได้สูงสุดจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าคู่ไหนทำคะแนนได้น้อยที่สุดจะต้องถูกทำโทษ
ที่เข้าใจมากกว่าเดิมอีกแล้วครับเนี่ย
ถูกต้องเลย
และไม่อยากจะพูดนะ
ว่า
ยังไงทีมผมก็ชนะ
ถูกต้องเพราะว่าเกมนี้เรามีของรางวัลแจกสำหรับผู้ที่ชนะด้วยและผมมั่นใจมากว่าทีมผมต้องชนะแน่นอน
แล้ว ครับ
ได้ยังไงก็ได้
เออ
อ่า
ยังไงคู่เราชนะแน่นอนสมัครเลือกใคร
เอาน้องเบนซ์ก็ได้มา
มาขอเสียงปรบมือให้น้องเบนครับ
เอ๊
playmaker ครับ
เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งหัวขา
เรียก
แนะนำตัวที่เบนเป็นใคร
อ๋อเป็นโปรดิวเซอร์ครับของ
ครับผม
Buffet Channel ครับ
เย้
จุดแข็งจุด
เอ๊ได้ทายด้วย
ชื่อทีมเราเอาอย่างนี้ชื่อทีมเราชื่อทีมกระปี้กระเป๋าแล้วกันชิน
กระปี้กระเป๋า
อ่า
เออ
อ้าวของผมเป็นกึบแล้วฮึบ
ทีมของเราชื่อว่า
ไม่รักไม่ฮึบนะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ก็คือเกมเนี่ยกูจะแพ้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนคอมเมนต์
คอม
ไม่
คอมเมนต์ว่าแพ้แพ้อย่างเดียวกูเล่นเกมไหนก็แพ้
เมนต์ว่า
ไปกินยาแก้แพ้ไหมอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่เดี๋ยวง่วง
เฮ้ยชินไม่ต้องห่วงเล่นเกมนี้กับกูอะอยู่ทีมกูไม่แพ้หรอกอยู่กับกูทั้งคนไม่รักไม่ฮึบนะเว้ย
เฮ้ยเพราะว่ามี
นี่
แบรนด์ซุปไก่สกัด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยแสงบึ้งบึ้งมาตรงนี้แล้ว
งั้นก่อนที่พวกเราจะเริ่มเกม
พลาด ได้
พวกผมขอดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดก่อนพวกผมขอบูสต์ร่างกายให้พร้อม
นี่
แล้วก็เตรียมหัวแบบสำหรับการแข่งขันครั้งนี้
สบาย
เพราะคุณดื่มไปแล้วนี่
ใช่ผมดื่มไปแล้ว
นะถ้าแป๊บดื่มไปแล้วคือมันนำเราไปแล้วนะหัวเขาแล่นไปแล้ว
อ่า
มันพร้อมแล้ว
อ่า
ผมก็มี
ผมมีแล้ว
แบรนด์ซุปไก่สกัดมาดื่มซะหน่อยดีกว่า
ผมก็มีเหมือนกัน
แบรนด์ซุปไก่สกัดครับช่วยบูสต์พลังร่างกายช่วยทำให้แบบเรารู้สึกแบบหัวแล่น
เนอะ
อ่า
ครับ
หัวแล่นไหม
และ
แล่น
แล่นไหม
แล่นเลย
เออเพราะอะไรหรือเปล่าที่เราต้องดื่ม
ครับ
ครับ
เพราะเกมที่เราเล่น
อ่ะ
ต้องใช้พลังหัวคิด
อืม
และก็ร่างกายที่แบบพร้อม
ครับ
อ๋อ
มาดื่มแล้วฮึบเหมือนได้บูสต์พลังไปต่อทันที
ครับ
ครับ
อ่าถ้าจะต้องฮึบต้องนึกถึงแบรนด์เท่านั้น
ครับ ครับผม
อ๋อ
เอาจริงกินแล้วรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าหัวโล่งขึ้นมาเลยนะ
หมดแล้วแป๊บ ผมพร้อมเลยผมพร้อม
เออ
มันฮึบแล้วอ่ะ
เลย
รู้สึกตอนนี้ผมพร้อมใช้หัวคิดแล้วนะ
อ่า
เออเพราะมีแบรนด์ซุปไก่สกัดเนี่ย
ดี
อ่า
ไม่
รอบนี้
ครับ
กูจะฮึบสู้เพื่อมึงนะชินไม่แพ้อีกแล้วเพื่อความสุขของมึงและชัยชนะของเรากูบอกเลยไม่รักไม่ฮึบนะ
เออ
เฮ้ย
ผมมีตัวช่วยดีๆจากแบรนด์ซุปไก่สกัด
ด
นี
ี
อ่่า
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะทีมของเรานะครับทั้งสามทีมนะฮะทีมแรกที่จะได้เล่นเกมเป็นทีมแรกเนี่ยคือทีมของหมูเติ้ลและชินนะครับทีมที่สองคือคู่ของผม
เออ ครับ ครับ
และทีมสุดท้ายก็คือคู่น้องหมักกับน้องเบนซ์นะฮะ
น้องเบนซ์ครับผม
อ่า
โอเคและเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมเกมแรกกันเลยว่าทีมเติ้ลกับชินจะทำคะแนนไปได้เท่าไหร่นะครับ
โอเค
เร็ว
หนึ่งสองสาม
ไปตีกลองดีมากกองมาแล้ว
โอ้ยากว่ะ
มีเด็กมีเด็กถือคบเพลิง
ชัยชนะ
ไฟแช็กไฟแช็กทำอะไรไฟแช็ก
เผาไฟลนก้น
เฮ้ยเออ
ไฟแช็กไว้ไว้ไว้อะไรอะ
จุด
เออมีจุดแล้ว
เฮ้ย
ใต้ตำตอ
เฮ้ย
กรรไกรใช้ทำอะไร
เฮ้ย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 
ตัด
หมุนก่อนหมุนก่อน
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
หัวละอะไรหัวละอะไร
หัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด หัวหมาหัวเน่า
หมา
มา
ตัดตัดตัดหางปล่อยวัด
เออ
โอ้โห โอ้โห
กบ
กบใส่ไม้
กองใส่ไม้
อันนี้อันนี้อันนี้เนี่ย
เหมือนเนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เนี่ยช่วยแล้ว
กระบาลกระบาล
ตัวอะไรกระบะ
เพื่อนกบเพื่อนกบ
กระบะ
เขียด
สบายสบายหลุด
อึ่งอ่าง
อีกอีกอีกกระบะกด
อีกอีกอีก
คางคกขึ้นวอ
เอ๊
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอไอบอลทำท่าหน่อยบอลทำท่าหน่อย
อะไรอะไร
นี่นี่นี่ดูดูดู
บอลดูอ้าวดูบอลดูบอลโอ้ยหมุน
เอ่อ
ไดโนเสาร์
หมุน
ชินชินชินดูกู
ไดโนเสาร์
ไอเติ้ลไม่หมุน
ไดโนเสาร์
ชินชิน
ชุดบาสชุดบาส
ชินดูกู
ไอเติ้ลไม่หมุน
ชุดอ่ะ
นี่นี่
อย่างนี้อย่างนี้คืออะไร
โหดีเลยอะ
หมุนหมุน วน
เจ
ไอเติ้ล
วนวน
โมนะ
ไม่หมุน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 
คนคน
เออ
คน
คนเนี่ย
คนเก่ง คนเก่งของแม่
เร็ว
คน
เร็วตรงข้ามกับอะไรเร็ว
คนดี
เร็วเร็ว
คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัว
เก่งมาก
ถูกต้อง
หมุนหมุนหมุน
ไม่ถูกอ่ะ คนดีผีคนดีผีคุ้ม
โอ้ยเกณฑ์ไปเกณฑ์
อ่าอันนี้นี่นี่
อ่ะดูดูท่าบอลดูท่าบอล
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
บอลบอลทำท่าหน่อย
ปลา
มีปลา มีปลา
ปลาหมอตายเพราะปาก
งามงาม
ปลาใหญ่
งามงามงาม
ปลาใหญ่ปลา
ไปเก็บ
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ถูกต้อง
หมดยัง
ทำไม
หมด
เก่งเก่ง
กี่รวมรวมไปเท่าไหร่
ทำไม
หกคะแนน
เฮ้ยหกคะแนนเต็มครับอุ้ย
โอ้ย
กูบอกแล้วว่าไม่รักไม่ฮึบนะสุดยอด
ทีมนี้ โคตรเก่งเลยอะ
สอง หนึ่ง สองสาม
อะยังไงยังไง
โอ้โหฮา
นี่ดูนี่ดูนี่
ยากเลย
แป๊บแป๊บดูนี่
ว่าอันเนี้ยมันพอได้อยู่นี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 ่
เฮ้ยอย่า
แป๊บแป๊บดูนี่
หัวหัวหัวอะไร
ยาก
ไล่ไล่
หัวเน่งหัวเธอไม่หัวเนี่ย
ไล่ไล่ ไล่หัวไล่ตูด
ไม่มีอ่ะ
หัวล้าน
หัวไล่ตูดหัวไล่ตูดหัวไล่ตูด
เออ
หัวล้านเลี้ยงหวีตาบอดได้ไหม
หัวไล่ อ้าว
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยถูกถูก
ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยไอ้ที่
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งกลับอีกด้านหนึ่งมึงกลับบ้านไหม
นี่
ไอเนี่ยไอนี่ไอนี่ไอนี่บอล
เนี่ย ใช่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 
นี่ทำท่านี้ทำท่านี้ทำท่านี้
ใช่ใช่ มองมองอะไรปากตามอง
นี่นี่นี่ นี่
ไอ้บอล
อาปากกระซิบ
สิบสิบปากว่าไม่เท่าไทยเห็น
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ไอ้เหี้ยกูไปบอกเขาทำไม
ถูกเหรอ
กูนึกว่าพูดแล้วมันจะไม่พูด
หมุนก่อนหมุนก่อน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย
อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
ไอ้แป๊บ
กลับหัวกลับหัวกลับ
เฮ้ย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 
หัว
เออ
นี่นี่
โห
สวัสดีครับ อย่างเงี้ยแล้วอะไร
เอาเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงหยุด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 ไอ้บอลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนแป๊บนึงเบรกก่อนแป๊บนึง
ทำไม
เอาเฮ้ยมึงเชื่อกันทำไมเล่าต่อต่อ
ไอ้เหี้ย กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยมึงไม่ได้มันกลับด้านพลิกดิ
ไอ้นี่
แก่อะไรแก่อะไร
ทำไร
แล้ว
แก่กะโหลกกะลา
ไม่แก่อะไร
เออเออเออมาแล้วถูกทางแล้ว
คนแก่ คนแก่
ชลาชลา
คนอีกอันนึงคนแก่อะไร
งามเหงือกงามเหงือก
งำเงือก
ขึ้นขึ้น
คนแก่อะไร
ขึ้นแล้วกำลังขึ้นไปอยู่
ก็คนแก่ไง
ชวด
ปูย่า
ปู่ย่าหลาย
โป โปโป
แก่หัวงูเท่าหัวงู
โปโปโป
โอ้ย
หมุน
โอ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยจิ๊บจิ๊บ
หมุนหมุนหมุน
บ้านต้องมีหลังอะไร
อะไรหลัง
อย่างนี้เลย
เฮ้ยมีคำมีคำเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีคำมีคำหลุดคำ
หลุดมา
เขาว่าอะไร
ไม่หลุดไม่หลุดกูหลอก
เฮ้ยเอาไอ้บอล
กูทำอะไรกูทำอะไร
หยุดหยุดหยุด
บอลกูทำอะไรอยู่เนี่ยเนี่ย
เข็น
อะไรอะไร
เข็นไทย
ชินชิน
ไทย
ชินชินชินถ้าอยากใบตรงนี้อ่ะ
ไอ้บ้ามึงเอาจริงดิ
เวลาเดินอยู่
เอาเอาเอาบ้านต้องมีหลังอะไร
คา
เออ
พี่หม่ำ
เนี่ย
คา
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
คาหนังคาเขา
เร็วเร็วอะไร
ไอเนี่ยไอเนี่ย
เฮ้ยหยุดดิ
กูไม่เห็น
อะไรอ่ะ
เนี่ยโอ่งโอ่งไงโอ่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 งแล้วเข็นโอ่งแล้วเข็น
ใช่โอ่งมังกรลักดี
มีเด็กมีเด็ก
หูซ้ายลูกขวาหูซ้ายลูกขวา
ฟาวฟาวไปแล้ว
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
มีเด็ก
โอ้ย
มีเด็กมีเด็ก
ทารก
มีเด็ก
ยากยาก
มีเด็ก
ยาก
มีเด็ก
มีกล้วยมีกล้วย
มีแม่น้ำ
ต้นไม้
มีแม่น้
มันยังหมุนไม่ได้เลยอ่ะยากกันเลยตอนนี้
ห้อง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 
หมา
ำมีบ้าน
เฮ้ย
หมา
ไม่ไม่
หมาเห่าเครื่องบิน
ไม่ใช่
กล้วยกล้วยกล้วยห้องห้องกล้วยห้องห้องกล้วย
หมาเห่าไปตองแห้ง
เยี่ยถูกถูก
หมดแล้ว
จริงเหรอ
แต่ว่าฟาวอันหนึ่ง
สรุปคู่เมื่อกี้คือคู่ผมกับบอลนี่ทำได้แค่ห้าเพราะว่าฟาวไปหนึ่งเอ้ยเราฟาวเพราะอะไรนะ
คือหลุดคำในป้ายออกมา
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
ใช่พูดแต่กูไม่ได้พูดว่าข้าวนะจริงๆอ่ะกูพูดว่าข้าวข้าวที่แปลว่ากินข้าวอ่ะ
คือเป็นคำเพี้ยนเสียง
ใช่ถ้าเข้าเนี่ยโอเคฟาวแต่ว่า
แต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาแล้ว
ก็ไม่เป็นไรอันนี้แค่แค่อธิบายเฉยแค่อธิบายเฉย
มาไอ้เบนโดนแน่
สองสาม
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
โอ้ยยากยากในคำไทย
เลื้อยเลื้อยเลื้อย
เอองู
ตะวันตะวัน
ปากงูให้ไกลตัว
เนี่ยได้เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
โยนงูให้ห่างตัว
เออดูดูดู
ใช่ใช่
กี่แรง
โยนงูให้พ้นตัว
ไม่ใช่
โอ้ยดูนี่ไงวะ
คว้างงูให้พ้นตัว
ดูดู
ไม่ใช่งูให้พ้นคอ
อ๋อไม่ได้ห้ามสะกด
เอาเวลาเดินเวลาเดิน
เวลาเดินเวลาเดิน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เดินเวลาเดิน
เฮ้ยทำไมอะเดี๋ยวก่อน
เดิน
เล่นต่อเล่นต่อ
ไม่พอไม่พอถือว่าถือว่าไม่
ไปไปต่อต่อ
กุ๊ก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 
ไก่ไก่
ไก่จ๋าไก่จ๋า
ไก่ตีงูงูเห็นตีนไก่
ถูกต้อง
ไม่ใช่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 
โอ้ไม่ใช่
ไก่เห็นงูงูเห็นตีนไก่
ไม่ใช่
ไก่เห็น
งูไม่มีงูไม่มี
ไก่เห็น
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่
โอ้ยยาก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 เลยยากเลย
นม
ยากยากยาก
ใช่ข้างใน
ถูกแล้วน้อง
ไส้
ใจหัว
หัวใจหัวใจ
หัวใจ
ตรงข้ามกันแล้ว
ควรควรใจดีสู้เสือ
กี่คำแล้วกี่คำแล้ว
เอาจริง
เราเราเรา
เด็กนักเรียนสามคนนะตั้งใจอ่านหนังสือ
เอ
พวกเนี้ยพวกเนี้ยได้ไหมได้ไหมพวกนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เป็นสิ่งที่ดี
ไม่ได้
แล้วเด็กผู้หญิงเยี่ยมเลย
ตัวเอง
อ่ะ
ว่าแต่เขาเราเป็นเอง
ไม่ใช่
ตัวเอง
ตัวเองตกของเรา
ไม่ใช่
ใครไม่ใครไม่ใคร
อะไรต่อยอะไรต่อย
ใครเขาจะไปจับขึ้นหน้าแพ้แพ้แพ้
พึ่งเรา
คนนั้นเขาเราเป็นน้อง
เฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดทำมึงไม่หยุดกูจะบอกมาแล้ว
ทำเองทำเอง
หยุดหยุด
ทำเองแล้วได้เอง
จักจิ้มจิ้มจัก
ทำเองแล้วได้เอง
ทำเองก็ได้เอง
โอ้ยเยี่ยม
พึ่งพาตัวเอง
เยี่ยมไป
ใกล้แล้วเป็นสำนวนเป็นสำนวนเรียกเราอะ
พึ่งพาพวก
แทนตัวเองอีกคำหนึ่ง
ไอ้บาอะไร
พึ่งพาเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่
พากู
มึงเปลี่ยนไหมพี่
ไปเปลี่ยน
เอาดี
เปลี่ยนคำเลย
คำนี้มันยากสัส
เขาน้ำอะไร
แบบเช็ดโตดกินลูกอมมันมีลูกอมแบบว่าอะไร
แบบรสชาติ
อร่อย
เอา
ผม
เปรี้ยว
ผม
แล้วเฮ้ยพวกยี่ฮากันก็รู้ดิเด็กอยู่ในคอกวัวเด็กอยู่ในคอกวัว
เปรี้ยวเป็นแม่ใครเปรี้ยวเปรี้ยวคือแม่
ลูกอมอ่ะ
เปรี้ยวคือแม่
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
มึงจะหมุนทำไม
ลืมลืมตัวอดเปรี้ยวไปกินหวาน
ใช่ถูกต้อง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแปลกใจเลย
ไป
มันบอลมันบอล
ไปแปลกเอว
อย่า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 พูดไม่ได้อย่าพูดไม่ได้อย่าพูดไม่ได้
ไก่ตัด
อยู่ในทะเลอยู่ในทะเล
ปู
เอาไหม
กินปูร้อนท้อง
ไม่ใช่
ปูร้อนท้อง
ไอ้เหี้ย
จับปูใส่กระด้ง
ถูกต้อง
หมดเวลา
เมื่อกี้ก็แข่งขันจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือสรุปคะแนนสามทีมนะทีมแรกเติ้ลกับชิน
ได้
เสียไปหนึ่งคะแนนนะฮะแพ้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ๊ะไม่ให้เต้นไม่ให้เต้น
อย่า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 
อย่าอย่าอย่า
อ่ะสรุปคะแนนนะครับทีมเติ้ลชินได้หกคะแนน
เต็มหกคะแนนเต็ม
ทีมหมักเบนซ์นะครับได้ห้าคะแนนและทีมแป๊บกับบอนับได้ห้าคะแนน
สี่คะแนน
ห้าคะแนน
ทีนี้มีคะแนนเท่ากันสองทีม
ครับผมอ่ะมันมีทีมเสมอกันสองทีมก็เลยต้องมาแบบว่าตัดสินกัน
อีกรอบหนึ่งทำไงครับพี่ทิพย์ยังไงเอ่ย
เอาไงดีครับ
ส่งตัวแทนมาแข่งฮูลาฮูปค่ะใครตกก่อนแพ้เลย
โอเค
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยยังไงเนี่ยพี่บอล
ฮึบหน่อยมา
พี่บอล
ไอ้บอล
พี่บอล
ฮึบหน่อย
พี่บอลเร็วไปพี่เร็วไป
มึงดูไอ้หมัก
พี่บอลดูได้ไหม
ไอ้เหี้ยหมัก
เฮ้ยเฮ้ยเราออกเราออกกันดีกว่าเราออกให้เขาเล่นกันสามคนดีกว่า
กูอยากเห็นน่ะ
ไอ้บัก
บอลบอลขึ้นมาแล้วเอามามาไอ้ชินมาสู้มา
กูอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยไอ้ชินถ้ามึงเข้าร่วมสองเวียนเนี้ยมึงโดนด้วยนะกูบอกให้
พี่
เออพักดีกว่าบอล
ไอชินดีแล้วทีมเราไม่แพ้
พี่บอลไม่ไหวก็พอพี่
ไอ้หมากไม่ ขอท่าแบบขอท่าแบบกางแขนมาเมื่อกี้
อย่าอย่าไปทำตาม พี่บอลเอาพี่บอลกางแขนบ้างพี่บอลกางแขนบ้าง
เฮ้ยเอาสู้นะ ชินหมาว่ะ
ไป
โอ้ย
พี่บอลยังไงพี่ยังไง
ผมพร้อม
เร็วกว่านี้พอได้ไหม
หัวเลยครับตอนนี้
พี่มากอย่าแผ่วพี่อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ไอ้แป๊บมึงดูแป๊บ
แต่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  เอาเย็นเอาเย็นเอาดิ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  พี่มา
เฮ้ย มันยังไม่ ยอดสุดยอดอ่ะ
มันฮามากเลย มันเป็นอะไรที่ คนแบบว่าเหมือนจะชิลแต่มันทรมานและใครทำได้มันจะเหมือนการแอคจริงๆเราทำปุ๊บ มันต้องเก่งอ่ะแต่มันต้องทำนั้น
เอาล่ะคุณผู้ชม
คือการทำมันพยายามทำนิ่งแต่จริงมันไม่นิ่งอ่ะ
มันสั่นทั้งตัว
เออแล้วมันคือ
อันนี้คือความในใจของคนที่เล่นฮูลาฮูปนะฮะ
ใช่ครับ
ว่าเมื่อกี้คือรู้สึกยังไงบ้างและผลสรุปของการ Sudden Death นะฮะระหว่างทีมของคุณสมัครและเบนซ์และทีมของคุณบอลและผมนะครับเป็นการเขาเรียกว่าฮูลาฮูปทรหด
ครับ
ว่าใครทำตกคนแรกก็ถือว่าแพ้ไปก็ถือว่าเป็น
สถิติไปสามชั่วโมงครึ่ง
ครับ
สามชั่วโมงครึ่ง
สามชั่วโมงครึ่ง
เกี่ยวกันนิดเดียวเกี่ยวครึ่งชั่วโมง
ทีมครึ่งโมงนะและทีมที่แพ้ก็คือทีมของคุณสมัครนั่นเองนะครับก็ดีใจมากเลยที่ว่าโอ้โหคุณสุดยอดเลยที่ถ้าเป็นผมก็คงตายไปแล้ว
เฮ้ยแต่มึงก็ได้เนี่ยเมื่อกี้มึงไปยืนอยู่ข้างหลัง
เขาเชียร์ผมเขามาให้กำลังใจผมนะแต่ผมดูเขาไม่ได้นะมันหา
ผมบอกให้เขาฮึบฮึบฮึบผมเลยเอาซะหน่อย
แล้วหมักหมักเมื่อกี้ทำไมหยุดเหมือนก็ยังไม่แพ้
มันไม่ไหวเออมันเดี๋ยวมันนาน
สะโพกมันปวดไปแล้ว
เสียใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนานดูคำนั้น เดี๋ยวมันนาน
เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้านกัน
มึงเป็นชลบุรีจริงอ่ะ คือ
มันไม่ยอมจริงๆอ่ะ
ทีมชนะอย่างพวกเรานะไม่รักไม่ฮึบนะเมื่อต้องฮึบเพื่อทำบางอย่างเพื่อคนที่รักหรือสิ่งที่รักให้สำเร็จแต่หัวล้าหรือร่างกายอ่อนเพลียแต่ยังต้องไปต่อให้ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดเว้ยทีมพวกเรา
เยี่ยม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 
และสำหรับทีมเราที่แพ้นะครับผมแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับเป็นตัวที่ช่วย boost พลังหัวแล้วก็ร่างกายให้พร้อมฮึบแล้วไปต่อได้ทันที
ครับผม
เมื่อต้องฮึบนึกถึงแบรนด์เท่านั้นครับผม
ใช่ครับ
จะฮึบต้องฮึบแบรนด์ บินแล่น
บทลงโทษของเรานี่จะทำให้เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้นิดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนเดี๋ยวเราจะทำการเขาเรียกว่ามอบความเย็นให้กับผู้แพ้
เราจะลูกโป่งมาใส่น้ำแล้วก็ปาใส่หัว
ให้มันเย็นๆให้มันเย็น
ๆผู้ชนะจะมีรางวัลนะครับผม
โอเคครับมอบของรางวัลเลยมา
แล้วเชิญพิตตี้มอบของรางวัลครับขอเชิญครับผม และก็คือแบรนด์ซุปไก่สกัดหนึ่งแพ็ค
แต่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 
โอเคนะฮะ
คือเขาทำจนได้นะเพราะว่าปกติคุณชินจะแพ้ตลอดที่เขากลัวแต่วันนี้เขาทำแบบเขาล้มแบบทุกอย่างได้
วันนี้เขาฮึบสู้ไงพี่
สู้
เขาฮึบสู้
กล้อง
นี่
หลายกล้องด้วย
ถือเป็นการหวนคืนการจับคู่ของเขาอีกครั้งนะของวงเวนชิวเดน
ครับผมขอบคุณนะ
แล้วก็ได้เงินรางวัลนะทีมนี้หมื่นหนึ่งจริงๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้คนละห้าพัน
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูแบ่งพวกมึง
ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณครับ
คนละห้าสิบ
กูว่ามึงไม่น่าไปดีใจเลย
ก็เอาอะ
ไม่พอพอรอ
ไอ้บอลไม่ต้องห้าสิบ
สาลีพ่อ
ไอ้นี่ไม่ได้พูดไอ้นี่พูดในห้าสิบห้าสิบแป๊บห้าสิบบอลด่าพ่อกูไม่ต้อง
โอเคนะฮะยินดีกับผู้ชนะด้วยได้ทั้งแบรนด์แล้วก็เงินรางวัลถึง
ไม่ต้องยินดีประจบประจบป่ะ
ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลงโทษกันเลยดีกว่า
ครับผมได้เลย
คุณอยากโดนไหมผมถามจริงเพราะว่าเราต้องถามเพื่อนก่อนไงเราไม่อยากไอ้นี่
อยากโดนไม่อยาก
ได้ครับ
ไม่อยากใช่ไหม
ใช่
เอามันมัดเลย ครับสำหรับวันนี้ครับรายการ Buffet Player นะครับกับผู้สนับสนุนรายการวันนี้นั่นก็คือแบรนด์ซุปไก่สกัดนะครับหากเพื่อนๆชอบนะฮะลองไปซื้อรับประทานได้อันนี้แนะนำเลยนะครับอย่าลืมไปซื้อซุปไก่สกัดนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหกคนขอลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวลาไปกับชอยของน้องเบน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้า เอาเลย
หันหลังหันหลัง
หันหน้าดีกว่ามัน
ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะมันเป็นงาน
ครับ พยายามไปโดนหน้าอย่าเสื้อเปิด
เฮ้ย
อ้าว
ใช้ step นี้เหรอ
ใช้นี่เหรอ
ใช้งี้เหรอ
มึงใช้วิธีพรมเหรอ นี่ก็
ขอบคุณครับลุง
ชินอย่าเข้ากูนะ
ไอ้ยี่รู้ไอ้สัส
โอ้แล้วตินกูซะแล้ว
เยี่ย
เป็นอย่างนี้จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้จริง
ๆฮะหนึ่งสองสาม
ใช่
เอาเลยพี่อะไรเออ
เฮ้ย
มา
โอ้อย่างแน่
มามารอหลังมามา
เอาไม่ได้
หันหลังไปหันหลังไป
เอามา
โอ้โห ก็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 
เฮ้ยเอาสุดแล้วบ้าง
ไอ้เหี้ย
เอามาเฮ้ยเอาแล้ว
อะไร
เออ